อันนี้คือนางอัปสรที่บีบอกให้มาดู
ก็คือนางอัปสรกอดคอกันนั่นเอง
ก็คืออยู่ตามกำแพงตามอะไรแบบนี้
ใช่ตามกำแพงเห็นไหม ที่นี่นางอัปสรเยอะมาก
มีเท่าไหร่นะ
เป็นพันองค์
เป็นพันเลยเหรอ
เออ
ระหว่างนางอัปสรกับพระกฤษณะใครเยอะกัน
นางอัปสรดิ
เหรอ
ก็นางอัปสรมันออกมาตอนกรุงศรีสมุทรมานับเป็นพันเป็นอนันต์น่ะ ก็ก็คือแสดงให้เห็นเลยว่านี่คือวิมานพระเจ้านางอัปสรเป็นอนันต์น่ะ
อืม อ๋อ
กระจายเต็มไปหมดทุกพื้นที่
ก็คือเหมือนแบบเหมือนอยู่บนอยู่บนสวรรค์ที่มีนางอัปสรเต็มไปหมด
ใช่ ใช่ใช่
อืม
นี่ก็คือคอนเซ็ปต์ของเขา เนี่ย โอเค โอ้ โอ้ย เออ เออ
เก่งมาก
โอ้ย
เด็กกลัวความสูง
โคตรน่ากลัวเลย
ไปเหรอข้างบนเนี้ย
เดี๋ยวเหนื่อย ดูไปข้างล่างดิสิดูความสูงของนครวัดสิ บอกว่าถ้าขึ้นมาข้างบนน่ะ จะมีนางอัปสรที่สวยที่สุดอยู่ ในมุมมองของของของเรานะ ก็คือตรงนี้ สองลูกคมมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นยอดปราสาทเนี่ยแล้วมันแบบคงไม่มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายอ่ะกับสองตรงนี้ก็สวยเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดู เนี่ยจะเห็นเห็นตัวย่อเห็นไหม เนี่ยอันนี้เป็นแบบ รูปหนึ่งเนาะอันนี้เป็นดอกไม้ สวยๆแล้วว่าคมกริบเลยอะลายแบบ ลายข้างบนก็คมกริบเลย เนี่ยคือคือเหมือนกับถูกโปรเทคเอาไว้อะโดยที่แบบ ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเขาเลย เนี่ยเห็นไหมแม้กระทั่งในตัวตรงนี้ก็ยังเห็นเลย detail ตรงนี้ องค์นี้จะสวยมากตรงนี้จะคมมาก เนี่ยเวลาเราขึ้นมาเนี่ยเราเดินเข้ามาตรงหน้าปราสาทประธานเราจะเห็นเลยจะมีอยู่สี่องค์นี่มีสององค์เนาะเดี๋ยวไปสององค์นี้ เนี่ยแต่ตรงนี้เราอาจจะเข้าไม่ได้เนาะ แล้วองค์นี้ก็สวยเนาะ องค์นี้ก็สวยแต่องค์นี้ไม่ค่อยสวย องค์นี้น่าจะแบบไม่ค่อยคม ที่โฆษณาไว้ นะครับก็คือเป็นหนังสือประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมตะวันออกนะครับซึ่งก็เขียนด้วยตัวเองนะนะครับอาจารย์วิโรจน์นะเขียนขึ้นมา ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็น แต่ละประเภทในตะวันออกนะครับก็จะมีรูปมีอะไรต่างๆนะครับเก็บสาระสำคัญนะครับแนวคิดการพัฒนารูปแบบต่างๆของสถาปัตยกรรมแต่ละประเภทในตะวันออกอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชุดข้อมูลที่เอาไว้ค้นคว้าหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางในการที่เวลาเราเดินทางไปแต่ละที่นะครับก็จะมีสถาปัตยกรรมหลายหลายอย่างมากนะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะ พิมพ์เป็นในรูปแบบ อีบุ๊กนะครับซึ่งมันก็จะสะดวกในการที่จะพกพาไปไหนต่อไหนนะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะโหลดได้นะครับเราก็จะเก็บเอาไว้เวลาเราไปไหนก็ไม่ต้องแบกหนังสือเล่มโตๆไปนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเนาะถ้าใครสนใจก็ลิงก์ข้างล่างนะครับ นะ ส่วนถ้าใครสนใจฉบับที่มันเป็นรูปเล่มสมบูรณ์นะครับก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันข้างล่างนะก็จะมีรูปเล่มสมบูรณ์ให้นะอันนี้ก็มีทางเลือกให้ นะครับโอเคประมาณนี้